สวัสดีค่ะ บริษัท บิ๊กจ๊อด จำกัดนะคะ ก็ช่วงนี้จะลงเป็นการส่งสินค้าหน้างานเป็นประเภทปั๊มถ่ายเทน้ำนะคะ เป็นหลัก เพราะว่าช่วงนี้เนี่ย หลายพื้นที่นะคะโดนผลกระทบ
เราอีกแล้วครับบิ๊กจอร์จครับผม นะวันนี้ผมมีโอกาสมาที่
จาก พายุโนรูนะคะ ก็คือ
กรุงเทพนะครับกทมนะครับเขต
เริ่มเข้ามาน่าจะประมาณ 2-3 วันได้แล้วนะคะส่งผลทำให้
ลาดกระบังนะครับผมตอนนี้ นะผมมีโอกาสมาส่งเป็นปั๊ม
ฝนตกหนักหลายพื้นที่นะคะ แล้วก็มีฝนตกหนักมากนะคะ ทำให้ น้ำท่วมนะคะ ฉับพลัน กรุงเทพปริมณฑลก็โดนนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ปั๊มของเราก็จะขายดีหน่อยนะคะ แล้วก็รวมไปถึงท่อพญานาคด้วยนะคะ ทำกันไม่ทันเลยทีเดียว ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ คลิปนี้เราจะไปส่งท่อพญานาคนะคะ พร้อมติดตั้งให้ลูกค้าที่โรงเรียนเซนต์โยเซฟนะคะ ลูกค้าสั่งทั้งหมด2ตัวนะคะ ติดตั้งกับมอเตอร์นะคะ เดี๋ยวเราไปดู ขั้นตอนการทำงานของเรานะคะ โอเค ไปดูเลยค่ะ ระหว่างที่ดูทีมงานของเราขึ้นของนะคะ ก็พูดคุยกันไปนะคะ ช่วงนี้ก็ มีฝนตกหนักนะคะ หลายพื้นที่นะคะ ทั้งบริเวณทางภาคเหนือนะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางนะคะ รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกนะคะ และภาคใต้ ก็มีลมแรงนะคะ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ระวังอันตรายนะคะ จากฝนตกหนัก
เราทำการต่อไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
แล้วก็ฝนที่ตกสะสมนะคะซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้นะคะ
ตั้งทำการต่อไฟเสร็จเรียบร้อย
ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ นี่ก็ถึงหน้างานแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับพบกับเราอีกแล้วนะครับบิ๊กจ๊อดครับวันนี้ผมอยู่ที่โรงเรียนเซนต์โยเซฟบางนานะครับผมนี่ครับ เป็นโรงเรียนใหญ่นะครับวันนี้นะครับเรามาติดตั้งนะครับเป็นตัวท่อพญานาคนะครับมอเตอร์5แรงครับผม ตัวนี้นะครับเป็นดูดน้ำใกล้ๆครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูครับตอนนี้ช่างกำลังติดตั้งตอนนี้ลูกค้าสั่งมา2ตัวนะครับเดี๋ยวจะไปทำการติดข้างหลัง1ตัวนะครับแล้วก็ตรงนี้1ตัวนะครับ ก็ นะครับเตรียมเครื่องมือมาติดตั้งเรียบร้อย นี่ครับช่างกำลังทำงานอยู่นะครับตอนนี้เป็นมอเตอร์5แรงครับ นี่ครับก็คือเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูดีกว่า นะครับก็นี่ อันนี้ก็จะเป็นติดตั้งไฟด้วยนะครับ ก็คือเบรกเกอร์ปกตินะครับนี่เบรกเกอร์ที่เราจะติดตั้งครับอันนี้ยังไม่เสร็จนะครับ ก็จะดูดลงบ่อนี้ครับผมปลายท่อนะครับ นี่ นะครับดูดจากบ่อข้างล่างนี้นะครับ นี่ช่างกำลังติดตั้งอยู่ โอเคนะครับ เดี๋ยวติดตั้งเสร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ชมอีกทีนะครับว่า นะครับผม โอเค อันนี้นะครับ อันนี้ก็ทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับผมนี่ครับ โอเค เดี๋ยวจะลองเปิดให้ดูครับอะไรครับ นี่ครับมอเตอร์ทำงานแล้วนะครับ อันนี้น้ำข้างล่างยังน้อยอยู่นะครับ ถ้าน้ำเต็มเนี่ยมันจะแรงกว่านี้นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นมอเตอร์5แรงครับผม เนี่ยครับสังเกตได้ว่าน้ำมันจะ ยังน้อยอยู่ครับ ก็เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวผมพาไปติดตั้งอีกตัวนะครับ ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวครับอันนี้เป็นที่ที่2นะครับ ก็จะเป็นหลังโรงเรียนครับผม นี่ก็จะถ่ายจากท่อนี้นะ จะดูจากนิ้วที่ผมชี้นะครับ ท่อนี้นะ มาลงนี่นะครับ ก็คือใกล้ๆครับผม ถ่ายน้ำนะครับ ถ่ายน้ำใกล้ๆ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องที่ลูกค้าซื้อจากเรามา นานแล้วนะครับ นานแล้ว ลูกค้าก็ยังกลับมาใช้บริการเราเหมือนเดิม นะครับผม ก็เดี๋ยวติดตั้งเสร็จนะครับ ผมจะพามาดูอีกที นะครับผม โอเค ก็ตัวนี้นะครับ เราทำการลงเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาลงเข้าที่มันเรียบร้อยแล้วครับ เหลือเชื่อมยึดนะครับ แล้วก็ต่อสายไฟครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ เหมือนเดิมครับดูจากท่อ ก็เดี๋ยวช่างจะทำการเชื่อมยึดนะครับ แล้วก็ แต่งตรงนู้นหน่อยนะครับ เพื่อให้น้ำมันลงไม่กระเด็นนะครับ แล้วก็ต่อสายไฟนะครับ ช่างกำลังทำการต่อสายไฟครับผม เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวลองน้ำนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีนะครับ ก็นี่นะครับผม อันนี้ก็เราทำการต่อไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ช่างทำการต่อไฟเสร็จเรียบร้อย ดูได้นะครับ ครับ ตอนนี้น้ำมันนองน้อยอยู่นะครับผม
ประมาณอย่างนี้แหละ
มันก็ได้ประมาณนี้เนาะ น้ำก็จะประมาณนี้นะครับผม
เพราะแนวตั้งไงเป็นแนวตั้ง
ใช่ครับผม ก็เรียบร้อยครับผม ตัวที่2อันนี้จะอยู่ทางด้านหลังโรงเรียนครับผม ส่งงานครับ จบงานครับผมสวัสดีครับ